สวัสดีครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์จากมหาลัยราชภัฏนะครับ
ผมดร.สุรพลเคยบรรจงครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
ครับผม
จังหวัดลพบุรีครับ
วันนี้สนใจอะไรครับถึงมาถึงที่พิษณุโลกนี่เลย
สิ่งหนึ่งที่เราได้รับทราบนะฮะก็คือว่า
ครับผม
iwin180 ซึ่งเราได้เข้าร่วมกลุ่ม
ครับ
เราเห็นถึงความแตกต่างในเรื่องการนำเทคโนโลยีที่จะ ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอลูมิเนียม
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นเครื่องใช้ไม้สอยภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตู้ ในส่วนของทางในครัว ตู้เสื้อผ้า
ครับ
เป็น เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเราสามารถใช้อลูมิเนียมมากกว่าความเป็นอลูมิเนียมธรรมดา ซึ่ง iwin180 เนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะครับน่าทึ่ง
อืม อืม
ด้วยความเป็นครูบาอาจารย์นะผมเห็นว่าเราน่าจะให้โอกาสกับ นักศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็ประชาชน ได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือเขานะครับ
อะไรที่ประทับใจที่สุดในมาวันนี้
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคือว่าต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเฮียตงเป็นคนที่ให้โอกาสคน
อ๋อครับขอบคุณครับ
นะครับ เรียนตรงๆนะครับว่าให้โอกาสคนแล้วก็ไม่
ครับ
การนำเสนอเหมือนเป็นครูบาอาจารย์เลย นะครับแล้วก็บอกกล่าวเล่าสิบโดยไม่ปิดบัง
ครับ
แล้วก็เป็นการให้โอกาสกับคนที่คิดว่าอยากจะสร้างอาชีพ
ครับ
รวมทั้งคนที่มากับเราทุกคนเนี่ยก็ได้มีความรู้ในเรื่องของการที่จะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ พูดง่ายๆคือเป็นโอกาสของประเทศไทย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
นะครับเป็นโอกาสของประเทศไทยเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับผมเชื่อว่าอันนี้คือภูมิปัญญา
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ผมมาถึงผมก็ทึ่งในฝีมือหลายเรื่องหลายราวที่เห็นแล้วไม่อยากจะเชื่อแล้วว่าเอ้ยอลูมิเนียมเราทำได้ขนาดนี้หรือนะครับไม่ผิดหวังครับที่มาที่พิษณุโลก
อืม อืม
ไม่ผิดหวังต้องขอบคุณ
อืม ตอนนี้ตีราคากระจกอลูมิเนียมคิดเองทำเองได้หมดแล้วยังครับ
ทำได้ครับเพราะว่าตรงนี้แอปเรียนง่ายมากเลย ลองก็
ง่ายมาก
ง่ายมากนะครับ
เป็นช่างอลูมิเนียมได้ไม่กี่นาทีก็ไปแล้ว
คิดว่า วันนี้ผมยังตัดกระจกได้เลย เรียนรู้ในการตัดกระจกนะครับเรียนรู้การคิดราคาเรียนรู้อะไรต่างๆง่ายมากครับผมเชื่อว่า
<laughs> อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาใช้แอปตัวเนี้ย ศึกษาสักนิดหนึ่ง
ครับ
ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งจะชำนาญการ
ครับ ใช่
นะครับเป็นโอกาสที่ดีครับ
เป็นโอกาสที่ดีทางธุรกิจ
ใช่ครับ
ของนักเรียนนิสิตศึกษาแล้วก็
ถูกต้องครับ
คนที่กำลังจะหา อีกอาชีพหนึ่งทำ
เป็นสร้างอาชีพใหม่โดยเฉพาะยิ่งผมเชื่อว่าอย่าง แม้แต่คนที่เกษียณแล้วนะฮะ
ครับ
สามารถที่จะสร้างงานได้
อืม
สร้างงานได้ให้คนเกษียณ
นี่อาจารย์คิดจะทำอีกเหรอครับเนี่ย
สังคมสูงอายุตรงนี้ที่ผมมาวันนี้โดยความที่เป็นครูบาอาจารย์คิดว่า
<chuckles> ครับ
จะเอาเรื่องราวตรงนี้ไปบอกต่อ
ครับ ขอบคุณครับ
ให้กับคนที่เขาสนใจอยากจะสร้างอาชีพ
ครับ
คนที่เห็นคุณค่าในเรื่องของเวลา
ครับ
คนที่เห็นคุณค่าในเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม
สร้างโอกาสสร้างอนาคตแล้วก็จะส่งต่อความรู้ตรงเนี้ย
อืมอืม อืม
ไปให้กับลูกหลานของเรานะครับเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
อืมอืมครับผมประทับใจตัวไหนครับวันนี้
สนใจไหนบ้าง
เห็นทุบกระจกด้วย
ก็สนใจตัวฟิล์มเนี่ยครับเพราะว่าสร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็ร้านค้าได้ดีมากเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะเปิดคาเฟ่อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยสนใจว่าเอ้ยกระจกตัวเนี้ยกันความร้อนได้ดีด้วยแล้วก็ป้องกันการโจรกรรมได้ดีด้วย
อืม อืม อืมอืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่ประทับใจมาก
อืม
ตอบโจทย์ฮะก็เลยบอกพ่อว่าเอ้ย ตอนแรกจะชวนกันไปดูผ้าม่าน
ครับ
พามาเจอตัวนี้ผ้าม่านไม่จำเป็นละ
อืม
ฟิล์มตอบโจทย์ที่สุดเลย
อืมจุดสำคัญก็คือเราต้องมีจุดระบายอากาศด้วย
อืม
ระบายความร้อนด้วยถ้าเราทำให้ความร้อนที่เข้ามาสะสมมันออกไปด้วยมันก็คือทำให้ บ้านหรือ coffee shop หรืออะไรเราน่าจะใช้มากขึ้นแล้วก็จะลดพลังงานแล้วก็คนเข้ามาเออเฮ้ยทึ่งว่ะ
อืม อืม
กับสิ่งที่เรากำลังจะทำแบบนี้เพราะเป็นนวัตกรรมที่เราทำขึ้นมานะฮะโอเคครับผม
ยอด
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับอืม
อย่างห้องเราจะทำห้องทำอะไรเนี่ยค่ะมันก็ต้อง
อืม
ประมวลงบประมาณต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถเข้าไปในแอปนี้ได้แล้วก็
อืม อื
นั่นได้เลยสะดวก
มสามารถคิดคำนวณช่วยให้อาจารย์ได้รู้ต้นทุนประมาณค่าก่อสร้างอะไรได้แล้ว
ช่ว ยด้วยให้เร็ว ค่ะได้เร็วไวขึ้นค่ะ
อืม ง่ายเลยใช่ไหมครับ
ง่ายเลยค่ะ
ไม่ได้ยากเลย
ค่ะทุกทีเนี่ยเวลาเราพอให้คิดงบประมาณปุ๊บเราไม่เป็นช่างใช่ไหมเราต้องเรียกช่างมาคุยอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้แต่พอเราเข้าไปในนี้ปุ๊บเราอยากรู้ว่าเราจะติด
ใช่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 
กระจกมุ้งอันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราสามารถคำนวณเข้าไปได้เลยง่ายค่ะตรงนี้สะดวกมากเลยค่ะค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมครับครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ